หกศูนย์เก้าเนอะวันนี้ครับพี่ต้อมพี่โยครับ final อี พี แล้วครับอ่ะยังไงบ้างเลยครับ
ก็คงต้องบอกว่าขอบคุณนะฮะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยให้กำลังใจพวกเรานะฮะขอบคุณ วี ที วี ที่ให้โอกาสนะฮะขอบคุณ Audis ขอบคุณน้องๆนักแสดงทุกคนที่พร้อมเรียกว่าทุ่มเทให้กับ หกศูนย์เก้า Bedtime Story จนมาถึงวันนี้นะฮะจากวันแรกที่เราเริ่มถือนิยายเข้าไป present เพื่อจะเสนอโปรเจกต์กับทาง วี ที วี จนถึงวันนี้นะฮะที่ได้มาฉาย Final อี พี ก็ต้องบอกเลยว่า ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจกับ หกศูนย์เก้า Bedtime Story มาก ๆ ค่ะ
ใช่ครับแล้วเราก็ตื่นเต้นเพราะว่าตลอดเวลาที่เอ่อวันนี้ครับก็คือมันมีผู้ชมไม่ได้แค่ในเมืองไทยแต่ว่าได้ชมไปทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็กระแสตอบรับก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับก็มีติดเอ่ออันดับหนึ่งของแอป วี ที วี ของอเมริกาอันดับสองของอังกฤษแล้วก็ไปขึ้นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นด้วยของ Rakuten ที วี บางสัปดาห์ด้วยเหมือนกันก็รู้สึกว่าขอบคุณมากที่กระแสตอบรับค่อนข้างดีทีเดียวครับ
กระแสที่ญี่ปุ่นคือแบบแรงมากค่ะคุณโย
เหรอครับ
จะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรที่ญี่ปุ่นไหมคะ
มีนะ <laughs> ไม่รู้หรือเปล่า
ถ้าไม่คือถ้าเซอร์ไพรส์บอกตอนนี้ก็เรียกว่าไม่เซอร์ไพรส์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอุบไว้ก่อนดีกว่านะว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะคะ
อุ้ยแต่เมื่อกี้หนู spoil ไปแล้ว
แต่แต่แต่ถ้าตกใจเมื่อกี้เหมือนจะแอบบอกเลยนะคะ
ตัดออกก็ได้นะครับ
ไลฟ์สด
อยากมีอยากมีเรียกเรียกว่าอยากมีแล้วกันนะคะก็คืออยากมีอยากมีเซอร์ไพรส์อยากมีอะไรบ้างที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่รู้เนาะก็ต้องรอรอดูต่อไปค่ะ
ครับผม เนาะเดี๋ยวรอติดตามนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ความพิเศษของงานในวันนี้ก็คือจะได้ชมตอนจบสองแบบครับก็คือว่าอ่าอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเรื่องนี้มันเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่เลือกตอนจบได้ด้วยตัวเองนะครับก็คือเราแอบทำตอนจบไว้สองแบบแล้วก็เปิดให้มีการโหวตนะครับก่อนหน้านี้ทางแอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะ
วี ที วี เนี่ยเขาโหวตไปแล้วเขาเลือกตอนจบแบบ Wake Up นะฮะแต่เราก็เตือนไปแล้วว่าจริงๆแล้วควรเลือก Dream On
เดี๋ยวนะมีการเตือนด้วยอ่ะมันคือแบบ พี่โยคะจะเตือนแบบนี้ก็เลือกให้เลยดีไหมคะ
แล้วก็เดี๋ยววันลุ้นครับจริงๆตอนจุดลงทะเบียนทุกท่านคงเห็นแล้วนะครับว่าจะมีการโหวตกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับว่าคนที่เขามาเนี่ยเขาจะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เลือกเลยครับว่าวันนี้เขาจะเลือกตอนจบแบบไหนเราก็ยังไม่รู้เลยนะว่าวันนี้จะเลือกตอนจบแบบไหน
ครับ
นะครับ
แล้วเราลุ้นไหมคะว่าเราอยากจะได้แบบไหน
ต้องถามนักแสดง
ไม่คือคนทำคนแสดงใช่ไหมคะอย่างพี่พี่ดูหมดแล้วแน่นอนแต่นะ
ร้องไห้ทุกแบบ
<laughs> ซึ่งนักแสดงก็ยังไม่ได้ดูนะ จริง ๆเขาแสดงไปกันเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในในตอนไหนในอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลุ้นมีน้องฟุกดูแล้วไหม
ดูแล้วดู Wake Up แล้ว
ดู Wake Up แล้วแต่ว่าเหลือ Dream On
ดูแล้วแต่ยังไม่ได้ดู Dream On ใช่ก็เลยอยากให้ดู
ใช่ไหมคะ
Dream On กันก่อน
<laughs> เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
บางครั้งเราก็ต้องนอนให้อิ่มก่อนแล้วค่อยตื่นมาอีกทีหนึ่ง
เนี่ยแหละก็จะเป็นคนแบบคอยบอกแฟนคลับว่า ชี้นำนิดนึงเนาะว่าอืมควรจะดูอะไรก่อนนะเพราะดูมาแล้วอย่างเงี้ยดูมาแล้วค่ะ
ครับ ดูมาแล้ว
แล้วแล้วดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ Wake Up
ดีฮะอยากอยากดู Dream On เลยอะว่าจะเป็นยังไง
เอ้ ย
ครับผม ค่ะ
แล้วพี่โอมล่ะคะ
ครับ
อ่ะถ้าสัมภาษณ์โอมฟุกเลยไหมคะถ้างั้นเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีแยก
อ๋อโอเคได้ได้ครับ
อ่ะพี่โอมมา
ลุ้นตอนจบเป็นไงบ้างครับพี่โอม
ผมก็ยังงงกันเขาไปดูตอนไหนนะ ไม่เห็นบอกกันเลย
เขาเราแบบซื้อแบบเป็น fast fast track ใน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 วี
แปลว่าพี่โอมไม่ซื้อ
ว้าย พี่โอมเขารอลุ้นรอลุ้น
เป็น วี ไอ พี ไง
ซื้อไงแต่ว่าไม่ดูรอมาดูในโรงพร้อมกัน
ดูพร้อมกันดูพร้อมกัน
เรียกว่าเราลุ้นกับแฟนคลับเพราะว่าแฟนคลับหลายคนก็ซื้อแต่ไม่ดูเหมือนกัน
ใช่
ซึ่งวันนี้เราดูดูทั้งสองแบบเลย
อืม
ใช่
ก็ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทั้งสองแบบนี้จะจะแตกต่างจะดีร้ายยังไง เพราะเราเล่นก็เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
ครับ
ครับที่ที่ทุกคนเห็นว่าพี่มั่มอ่ะเป็นเป็นนักกีตาร์ร้องเพลง
ครับเต็มที่
Original Soundtrack วันนี้จะอยู่ในทั้งสอง อี พี ด้วย
อืม
อ่า
ไปที่
อ่ะคู่นี้
พัตเตอร์โปเต้
อ่ะขยับขยับขยับ
ครับ
อ่ะโอเค
เขาเพิ่งเขาเพิ่งขอสารภาพแต่งงานกันไปครับ
ครับผม ก็เอ่อคำถามว่าไงนะครับ
เรามีเรามีลุ้นไหมว่าเออสองตอนที่จบไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่าเราใช้เวลาถ่ายไปนานมากๆครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ดูเลย น่าจะเป็นพี่ฟุ๊กไปซื้อ
Fast Track
คือคือรู้ป่าวว่าตั้งแต่ตอน สิบอ่ะเราก็ซื้อแล้ว ที่เขาเขาเรียกว่าแบบเออ
Fast Track
วี ไอ พี แล้วก็เป็น Fast Track อีกรอบหนึ่งคืออยากจะเสียตังค์อ่ะเพื่อดูตัวเอง
วี ไอ พี อ่า
เออใช่แล้วก็พยายามดูหลาย ๆ รอบนะครับ แล้วก็มาดูเหมือนกันว่าจริง ๆ แล้วซีนที่เราเล่นเป็นยังไง แล้วก็mood and tone ที่ออกมาใน อี พี ที่ สิบ เป็นยังไง เพื่อที่จะเดาเหมือนกันว่า อี พี ที่เป็น อี พี พิเศษเนี่ยตอนจบเนี่ยมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน วันนี้ก็เลยตั้งใจมาลุ้นกับเพื่อนๆเหมือนกันครับ
ครับผมก็ตั้งแต่ อี พี สิบ ยังไม่ได้ดูครับ เพราะว่าจริงๆก็อยากจะเก็บไว้ดูทีเดียวให้ครบ เพราะว่าแบบว่าอยากให้มันต่อเนื่องเนาะแบบถ้าขาดตอนรอมันมันเหมือนแบบผมก็อดใจไม่ไหวนะแบบเอ้ยต่อไปมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วทีนี้อีกสองตอนสุดท้ายผมก็ยังอดใจดูไว้ครับผมเพราะว่าอยากดูกับทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนเลยครับ
ครับ
แสดงว่าน่าจะหลาย ๆ คนที่ยังไม่ได้ดูแน่เลยรอ
มีไหมมีไหม
ใครดูแล้ว
เอมี่ล่ะ
ไม่มีใครได้ดูครับ
มีฟุกคนเดียวนะฮะตอนนี้
วันวันเอ่อตอนจบสองแบบเนี้ยจะมีแค่วันเนี้ยที่ได้ดูครบวันแรก
ตัวแทนหมู่บ้าน ใช่
เออครับผมครับ ก็คือสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่เนี้ยจะได้เป็นผู้ชมแรกของโลกอีกแล้ว เพราะว่าจริงๆ วี ที วี จะ on ตอนสองทุ่ม แต่เราได้ดูก่อนครับ ก็แอบอย่า spoil นิด แต่ว่า
ต้องต้องบอกครูโยแล้วล่ะไม่ spoil
หนูเนี่ยแหละค่ะ หนูนี่แหละค่ะ จะจะจะบอกบอกของคู่นี้นิดนึงครับว่าเอ่อพี่นัทศักดาธรแฟนเก่าเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เอาจริงเหรอไม่รู้
แต่ว่า ใช่แล้ว
เล่นไปแล้วไม่รู้เลย
แล้วคือแซ่บมากแซ่บมากแล้วก็แต่จะให้ลุ้นว่าเอ่ออยู่ในตอนจบแบบไหนนะครับ
โอเคครับ
เป็นถึงระดับแบบอินซีอะไรอย่างนี้เลยไหมพี่โยหรือ
ก็เขาก็เขา request เลยว่า
เดี๋ยว
ก็ก็ตอนที่เชิญพี่นัทศักดาธรเนี่ยเพราะบอกว่าถ้าผมไม่มี love scene กับพัตเตอร์ผมไม่รับนะครับอันนี้
แรงมาก อันนี้สื่อเต็มเลยนะคะ
อันนี้ห้าม
ดิฉันไม่เกี่ยวแล้วนะคะ
อันนี้พูดส่วนตัวกัน
ดิฉันไม่เกี่ยวแล้วนะคะ
ร้อนมาก
ก็เป็น เอ็น ซี เล็กๆอืม
ครับ
เหรอระดับกันทันวารินเนี่ยเหรอ
ใช่ไหม เอ็น ซี เล็กๆจำได้ไหมตอนถ่าย
เพราะว่าเพราะว่าฝั่งคู่นู้นเขาก็จูบกันเยอะแล้วไง เราก็อยากมีอะไรที่มันแบบพิเศษพิเศษสำหรับคู่เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไปจูบที่อควาเรียมไม่พอ มีปลาว่ายเต็มเลยนะฮะนั้น
เล็กๆจริงไหมคะพี่กอล์ฟ
อืมก็ไม่เล็กนะคะ
โอ้แล้ววันนี้ขึ้นจอเลยเหรอ
จอใหญ่นิดนึงอืม
ครับ
พี่กอล์ฟเป็นไงบ้างคะจากวันแรกจนถึงวันนี้แล้วอะค่ะกับน้องๆทีมนี้
ก็ใจหายนะคะ จริงๆ เราอยู่กันมาเป็นปี วันนี้จริงๆ เป็นวันครบรอบวันบวงสรวง ปีที่แล้วพอดีเป๊ะเลย
ปีพอดี
นะฮะวันนี้เป็นวันที่บวงสรวงเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ครบรอบวันนี้ก็มาฉาย Final อี พี พอดีก็ต้องบอกว่าก็ใจหายเหมือนกัน เพราะว่าการทำงานกับน้องๆทุกคนนะฮะตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ ประทับใจในการทำงานร่วมกันเพราะว่าเราจะรู้ว่าวันนี้มันเป็นการส่งท้ายนะฮะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แล้วที่เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้เนี่ยก็รู้สึก ใจหายนะฮะแล้วก็บอกตัวเองว่าอยากร่วมงานกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
อืม
ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ดู อี พี สุดท้ายนะคะ แต่ว่าไหนๆวันนี้เนอะได้มาเจอกันครบทุกคนแล้ว อยากให้แบบว่าแต่ละคนพูดถึงซีนประทับใจได้ไหมคะพี่กอล์ฟน้องๆ
ได้ค่ะ ได้ค่ะอยากอยากให้คนวนมาแบบวนมาอย่างนี้ด้วยเนาะเอาวน
อยากได้ยินเสียงทุกคน
อ่ะเริ่มค่ะ
เอมมี่ก็เป็นอีกคนหนึ่ง
เอมี่ก่อนละเอมี่ก่อนละเอมี่พูดกันเลย
จริงๆ แล้วซีนประทับใจเนี่ยมีเยอะมาก แต่ก็มีหนึ่งซีนประทับใจที่กำลังจะฉายวันนี้เหมือนกันค่ะ เป็นซีนที่แต่งชุดคล้ายๆวันนี้ที่แต่งมา spoil ด้วย
spoil เก่ง
ไม่รู้ว่าจะได้เป็นเจ้าสาวหรือจะเป็นเพื่อนเจ้าสาว
แต่งมาเหมือนกันเลย
แต่เจ้าบ่าวมีแล้ว
เจ้าบ่าวไปยืนคู่กัน
สรุปว่า
ผมยืนข้างน้องผมหน่อย
เออมา
เราได้เจ้าบ่าว
ก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
คดีพลิกเหรอ
พอชมิช
ไม่ค่ะก็คือมันจะมีซีนที่แบบว่าเออเป็นแต่งตัวเป็นชุดเจ้าสาว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าแบบว่าจะได้เป็นเจ้าสาวหรือเปล่านี่เดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะนี่เป็นอีกซีนหนึ่งที่แบบประทับใจมากๆค่ะ ค่ะ
ของเจ้าบ่าว
ของเจ้าบ่าว
ของผมนะครับเล่นเป็นพี่ต้นนะครับซีนที่ประทับใจเนี่ยก็จะเป็นซีนที่มาคุยกับมั่มที่หลังร้านนะครับคืออย่างแรกที่ประทับใจตั้งแต่ตอนถ่ายฉากนี้ก็คือผมว่าแสงสวยมากนะครับถ้าใครจำได้นะครับที่จะมีสีเขียวสีแดงต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยยกเครดิตให้ทีมงานเต็มๆเลยนะครับสวยมากๆนะครับแล้วก็ซีนเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่เราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน แล้วก็จากที่เห็นก็คือหลายๆคนนะครับที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะ หยิบคำคมต่างๆ หยิบสิ่งที่เราพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนี่ยเอามาใช้แล้วเขาก็มองว่ามันสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตได้ด้วย ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นเลยครับว่าเรื่อง หกศูนย์เก้า Bedtime Story เนี่ยไม่ใช่ให้แค่ความบันเทิงเท่านั้น แต่ว่ายังมีแง่คิดดีๆ ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูของเราได้ด้วยครับ
ผมตบมือเลยครับผม
ใครจะไปพูดต่ออ่ะใครจะไปพูดต่อครูทอมได้อ่ะ
ฟลุก
ขอบคุณเจ้าบ่าวครับ
ครับผม
เอ้ยเธอ
เอาแล้ว
ฟุกเลยเพราะว่าไม่กล้าพูดต่อ
ฉันก็ไม่กล้าพูดต่อแล้ว
ขอเชิญท่านประธานในพิธี
อยากให้โอมฟุกมาตรง
ครับ ก็จริงๆเคยเคยเคยเราเคยพูดไปแล้วว่าเราเคยชอบซีนดาดฟ้าที่ที่พี่มั่มเคยสอนเราด่านะครับแต่ครั้งนี้เราเราอยากจะเลือกอีกซีนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอีกซีนที่ที่ออกมาประทับใจเราเหมือนกันนะเพราะว่าตอนเล่นเราก็รู้สึกประทับใจมากก็คือเป็นซีนตอนเอ่อ Dream On ครับเป็นซีนที่เห็นพี่มั่มสองคน ถ้าคนเห็นในตัวอย่างเราก็จะเห็นว่าแบบพี่มั่มด่ากับพี่มั่มอะไรเงี้ยและซีนนั้นมันเป็นซีนที่มันแบบฟาดฟันอารมณ์แล้วเราไม่เคยเล่นซีนแนวนั้นมากันก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ประทับใจตั้งแต่เล่นกับพี่โอมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รอดูพร้อมกับทุกคนเหมือนกันและคิดว่ามันน่าจะเป็นอีกซีนหนึ่งในตอน Wake Up ที่ประทับใจเราแล้วก็ทุกคนครับ
ประทับใจซีนหรือประทับใจพี่โอม
เอ้ยทั้งสองครับเพราะว่าซีนนั้นเนี่ยพี่โอมเนี่ยเขาก็เล่นแบบถ่ายทอดมาดีด้วย เพราะว่าเขาแบบมันยากสำหรับเขาด้วยอ่ะเออแล้วมันก็ยากสำหรับตัวเราด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
ชอบเสียงหู
ชมออกสื่อ
สื่อแล้วหนึ่ง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่โอมล่ะครับพี่โอมครับ
จริง ๆ วันมาถึงวันสุดท้ายผมอยากจะบอกว่าประทับใจหลายซีนมาก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆในผับเล่นคู่กันเล่นกับน้องสาวเล่นกับพี่ทุกคนคือแบบว่า ผมรู้สึกว่าโหจริง ๆ คิดมาคิดเหมือนกันว่าตอนนี้จะเอาซีนอะไรมาแบบมา spoil ไม่ใช่ spoil มามาแบบว่า มาให้ทุกคนได้ได้ฟังดี ผมก็คิดว่ามันคงเป็นซีนเกือบเกือบสุดท้ายของของวันนี้ที่เราจะได้ฉายกัน แต่ว่าผมก็หลุด spoil ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนว่าเอาครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละครับผมเดี๋ยวไปรอดูกันครับ
แปลว่าอยากดู
ยัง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 ไม่แอบดูครับแต่จำในบทได้แบบว่ามันต้อง
ต้องซีนนี้แหละ
ปริ่มแน่ๆเลยครับผมใช่
ในบทพูดว่ายังไงครับพูดว่ายังไง
พูดว่า
อย่า spoil
พี่พยายามยั้งใจ
เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวเล่นผมแล้ว
อ๋อโอเค
ซีนที่อยู่ในผับหรือเปล่าครับ
ก็เป็นได้ครับผม
อย่าบอกนะ
แต่เรื่องนี้เล่าอยู่ในผับทั้งเรื่องนะ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นซีนที่อยู่ด้วยกันเกือบครบทุกคน
ครับ
ค่ะอ่ะ
อ่ะมาอีก
นั่นแหละครับคุณผู้ชม
นี่อะตอม
อ่ะมีมี่อะตอม
มีมี่มาเคนจิพี่เกต
พี่ก่อน
มีเมียตอมก่อน
อะตอม
อยู่นี่ครับ ก็ถ้าถามว่าซีนไหนก็ประทับใจทุกซีนเหมือนทุกคนแหละครับ แต่ถ้าส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมประทับใจซีนที่กินมาม่ากับมิมี่มากกว่า
อุ้ย
เพราะว่าแบบเพราะว่าต่างคนก็แบบมีซีนที่แบบ in love กันของแต่ละคู่ไปแล้ว ก็อยากให้เห็นความน่ารักของคู่เราบ้างครับ
แต่อยากจะบอกว่าซีนมาม่านี่คือนอกบทแบบทั้งหมดเลยอะค่ะ
มันเป็นความในใจของพวกเราเองครับ
มาเวซึ้งเลยอะ
พูดอะไรอ่ะ
แต่
ดูมีลับลมคมใน
แต่พี่จะเล่าเบื้องหลังของซีนมาม่าให้ฟังคือซีนมาม่าเป็นหลังจากที่เราเพิ่งทานข้าวเย็นกันค่ะ แล้วคือวันนั้นอะข้าวเย็นในกองอร่อยมาก คือพี่ซัดแบบไปเต็มที่แล้วอะแล้วคือแบบซีนนั้นต่อเป็นด้วยซีนมาม่า อืด แต่คือมันอร่อยมากทุกคนคือแบบมาม่าหนูกินเข้าไปแล้วหนูหยุดกินไม่ได้ ใช่ใช่นั่นแหละแต่ว่าเออหนูก็ประทับใจที่ได้เข้าซีนกับพี่ๆทุกคนคือเป็นผับออดิสที่อบอุ่นมาก
ครับ
คือแบบถ้ามีผับแบบนี้ในโลกนี้จริง ๆ ได้ทำงาน
จะเที่ยวทุกวันเหรอ
ไม่ใช่หนูจะแบบอยากจะเข้าไปทำงานกับพี่ๆทุกวัน เพราะว่ามันเป็นผับที่อบอุ่นแล้วก็แบบแสดงออกมาได้เห็นชัดจริง ๆ ว่าสังคมผับของเรามันเป็นยังไงค่ะ
พี่น้องเนาะครอบครัว
ครอบครัว
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
เก็บจริงมาก
เชิญเลย
ได้ครับ
ก็คือไม่ได้ลง
เอาเป็นพี่ของพี่เคเลยของผม
ได้ได้พี่ก็ได้
โอเค
จริงๆก็รู้สึกเหมือนโอมครับประทับใจหลายซีนเลยมีมีซีนที่ชอบเยอะมาก แต่ว่าก็มีซีนหนึ่งที่วันนี้จะฉายเนาะก็เป็นซีนที่มีผมเกตเอมมี่สามคน ยังบอกไม่ได้เนาะว่าเป็นซีนอะไรแต่ว่าเป็นซีนที่ถ่ายกันหลายรอบมาก
spoil อีกแล้ว
ใช่ แต่ว่าเออยันเช้าแล้ว
ไม่มีใครชอบ อี พี
ใบได้แค่ว่าเออมีการขับรถ ขับรถกันหลายรอบบนแบบใต้ทางด่วนรัชดา <laughs> ประมาณ
บอกได้แค่นี้พอ
ใช่บอกได้แค่นี้แล้วก็ปวดหลังด้วยวันถัดมา ใช่
ทำอะไรพี่ทำไมปวดหลัง
ขับรถขับรถมันเป็นรถสปอร์ตใช่แล้วเราแบบเราเออพอมันนั่งแล้วมันแบบว่า มันนิดนึงนิดนึงใช่ก็เลยรู้สึกว่าพอพอเห็นภาพพี่ก๊อฟส่งภาพมาให้ดูแล้วมันสวยก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูมันแบบอืมบนจอรอดูกันครับ
ครับส่วนของเกตที่ประทับใจที่สุด น่าจะเป็นฉากที่ปลอบพี่เคนครับผม เพราะว่าพี่เคนในเรื่องเนี่ยเขาจะ
ร้องไห้ปะ
ร้องไห้บ่อยมากเมาบ่อยมากแล้วก็แบบเขาจะไม่ค่อยสมหวังในความรักเขาเลย ซึ่งผมผมรู้สึกว่าซีนเนี้ยมันดีนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับบอกให้คนที่กำลังอกหักอยู่ตอนเนี้ยไม่ต้องสิ้นหวังเพราะว่าอาจจะมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ก็ได้ครับใครจะไปรู้
ให้กำลังใจคนโสดทุกคน
เป็นที่มาของของคู่จิ้น
อี พีจบหรือว่าเป็นการบอกความในใจกันคะเนี่ยพี่ก๊อฟ
แล้วแต่คนตีความ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
เตอร์ค่ะ
ครับ
ได้ครับ
ก็จริงๆชอบซีนเอ่อของ อี พี ที่ สิบ นะครับ เป็นซีนสมรสเท่าเทียมนะครับ ก็ซีนนั้นก็ตั้งใจทำมากๆนะครับ แล้วก็คือเราเหมือนขับไปอควาเรียมเพื่อไปถ่ายซีนนี้เลยอะ <laughs> ใช่ต้องเป็นซีนนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็วันนั้นก็รู้สึกว่าเออเราเล่นรับส่งกันได้ดีครับ แล้วก็จนแบบว่าอยากให้พี่ก๊อฟเอาซีนนี้เข้าสภาไปเลยอะ <laughs> เออใช่ เพราะว่ามันมันน้อยมากที่จะมีซีรีส์พูดถึงแบบสมรสเท่าเทียมอะครับ แล้วก็มันเป็นอะไรที่มันเป็น fact ของความเป็นจริงของสังคมไทยมากๆครับ ก็อยากจะผลักดันเรื่องสมรสเท่าเทียมด้วยครับ อย่าเป็นกระบอกเสียงครับ
ครับผม
ของผมก็อย่างอื่นก็ต้องขอบคุณคู่ของผมเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนเล่นจนถึงจบเนี่ยพัตเตอร์คอยให้คำปรึกษาแม้แม้กระทั่งแบบเรื่องชีวิตข้างหลังหรือว่างานที่จะต้องทำหรือแบบวิธีการที่เราจะต้องเข้าคู่กันอะไรเงี้ยครับบางอันผมก็คือไม่รู้เลยแต่พัตเตอร์ก็จะคอยแนะนำบอกว่าเออ you ลองทำแบบนี้ดิมันน่าจะทำแบบนี้นะมันดีนะอะไรเงี้ยเราก็ คอยจัดการตัวเองแล้วก็ทำตามที่เขาบอกไปก่อนครับผมด้วยความที่แบบเราก็ยังไม่ค่อยเก่งอะไรแบบนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณ
ครับผม
พัตเตอร์ด้วยครับ แล้วก็
เป็นครูแล้ว
ใช่ครับผม
อาจารย์พัด
ครับ อาจารย์เรา
เออยังไม่ได้บอกซีนประทับใจเลย
อ่าซีนประทับใจ
เนี่ยแหละครับคือซีนประทับใจที่อยู่กับเขาทุกซีนคือเขาคอยช่วยเหลือเราตลอด
ยูเทิร์นได้ดี
ยูเทิร์นได้สวย
สวย
จบสวยมาก
ครับผม
landing ดีมาก
ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็จริงๆแล้วทุกซีนอ่ะผมก็ชอบตั้งแต่ดู
ครับ ครับ
อี พี หนึ่งจนถึง อี พี เก้าที่ผมดูมาเนี่ยก็คือชอบทุกซีนตอนแรกก็แบบเอ๊ะตัวเองจะดีไหมอะไรเงี้ยแต่พอครูโยแนะนำพี่ก๊อฟแนะนำหรือทุกๆคนบอกว่าเฮ้ยดีแล้วโปเต้ลองอันนู้นอันนี้อันนี้ผมก็รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นครับเพราะว่าทุกคนคอยช่วยเหลือเราเหมือนครอบครัวครับผม
ครับ
พี่ก๊อฟพี่โย
ครับ
กับ
เออปิดท้ายหน่อยครับ
พี่ก็พี่
กับพี่โย
จากเออ
ท้ายส่งท้ายซีรีส์
จากเริ่มต้นจนถึงวันนี้ครับเก้าอี
ครับ
พี ครับ
ในในนามของ Audis Entertainment นะครับก็ขอบคุณพี่กอล์ฟมาก ๆ เลยนะครับ ที่แบบว่าเอ่อตั้งแต่เริ่มต้นว่าเอาเรื่องนี้มาคุยกัน แล้วก็ลองแบบลองไปคุยกับแพลตฟอร์ม แล้วก็ขอบคุณ วี ที วี ด้วยนะครับ แล้วก็ Audis Entertainment ก็เอ่อตั้งใจทำทุกซีรีส์นะครับแล้วอยากให้ซีรีส์วายของเราให้อะไรกับอ่าผู้ชมในด้วยด้วยไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะทำซีรีส์วายซึ่งเหมือนกับว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออเราขายจิ้นหรือขายอะไรพวกนี้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราดูซีรีส์ของเราของ Audis ทุกเรื่องอะครับอยากจะพยายามพูดว่า Audis ของเราเนี่ยให้ทั้งความบันเทิงแล้วก็ให้เอ่อยังบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตมุมมองแง่มุมต่างๆ ด้วยครับ
อืมครับพี่ก๊อฟครับ
ค่ะ อะไรนะคะ
พี่ก๊อฟครับ
ความรู้สึกยัง
ท้ายส่ง
ท้ายครับ
ไงถึงตรงนี้
ท้ายซีรีส์วันนี้
ส่งท้ายก็ต้องฝากนะคะฝากแฟนๆนะฝากแฟนคลับ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะคะว่าถึงแม้ว่าซีรีส์จะจบวันนี้ใช่ไหมคะ แต่เรายังมี อี พี เป็น Documentary อีก อี พี หนึ่ง อี พี สิบสาม แต่เราก็อยากให้ซีรีส์ของเราเนี่ยมีคนดูเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะๆนะคะ เพราะว่าการที่โอเคในขณะที่ on air อยู่เนี่ยมีคนดูในระดับหนึ่งแต่จบแล้วเนี่ยก็อยากอยากให้แบบเป็นโปเต้อะค่ะ รวบดูรวบตึงดู ตั้งแต่แรกนะคะ ตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะคะเราก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยว่าอยากให้ขยายกลุ่มคนดูไปกว้างขวางมากขึ้นนะคะ มันไม่ใช่เป็นแค่ซีรีส์วายนะคะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของชีวิตมนุษย์ที่ทุกคนเนี่ยต้องเคยประสบการณ์นะคะมีประสบการณ์การผ่าน การเลือกจุดที่มันต้องเปลี่ยนของชีวิตทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องนี้เราก็ตั้งใจนะที่จะนำเสนอว่าเมื่อคนเรามีทางเลือกเราจะเลือกอะไรไปซ้ายหรือไปขวา เราว่าทุกคนผ่านจุดนั้นมาแล้ว ในการดูซีรีส์ หกศูนย์เก้า Bedtime Story ก็น่าจะเข้าใจและได้เห็นมุมมองของชีวิตมากขึ้น ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ฝากผลงานของออดิสเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณครับ